วันเกิดน้องจ๊ะจ๋านะคะ2 ขวบ
Putin.
ได้เค้ก Frozen จาก S&P ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กี่ขวบแล้วคะ2 2ทำไงลูก วันนี้มีใครมาร่วมงานมั่ง
มันจะเป็น
มีใครมาร่วมงานคะ
ข้าวพร้อมหรือยังกันเรียนสิมอง
Birthday to you Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่าลูกเป่า
เอาเป่าเป่า
เป่าค่ะ เป่าค่ะเป่าเป่าเป่า
เป่าเป่าเร็วเป่าก่อนเป่าตัวเป่าเค้กกัน
ว้ายปรบมือค่ะปรบมือ ปรบมือ เอาใหม่ อ๋อ เอาใหม่
ใช่มันหมดแล้ว
ใช่มันหมดแล้ว
ดูดิ
อาจ้าจ๋าเอาใหม่ลูก เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
เอาเป่ามาแล้ว
เอาเป่า เก่งเย่ปรบมือค่ะ ปรบมือค่ะ เก่งจังเลย เปิดไฟ
เอามาอีก
เอาใหม่เอาใหม่อีกเหรอลูกทำไมจะเป่าบ่อยจังเลยอ่ะ มันไม่ติดแล้วเนี่ย อ้าว เย้
เอาอีก
เอาอีกเหรอลูก ทำไมหนูเป่าบ่อยจังเลยอ่ะ ซ้อมมา
เอา one two three <laughs>
อ้าว เย้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าไปเอามาให้ใหม่ เอาเปิดไฟค่ะ เดี๋ยวมาไปเอามา เย้ปรบมือด้วยค่ะปรบมือด้วย
มามาเจ๊มามาเจ๊
โอเคโอเคจ้ะ
มามาเจ๊
จ้ะ วันเกิดน้องจ๊ะจ๋า2 ขวบแล้วค่ะ
มามา มา
เป่าดีๆลูกเป่าให้ดับดิ
จะตัดเค้กแล้วค่ะ
จี๊ดจี๊ด
นี่ค่ะ ดูมาม่าด้วย
นี่
เค้ก Frozen นะคะ อายิ้ม
ยิงตัดคลิกไงลูก จี๊ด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  อืด กินไหมใครจะกิน เดี๋ยว เดี๋ยว
อันตัวการ์ตูนน่ะมันกินได้บ่นะ
กินได้ ว้า
ว้าว
พอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเยอะหัดมีด
เอา
อ่ะให้ตาให้พร ให้ตาให้พรน้องแก้จ๋าหน่อยค่ะ
แซ่บไหล พอแล้วป่ะ อ่ะขอบคุณทุกคนก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนยัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้น้องแก้จ๋านะคะ
โอ้กัน
นั่นแก้จ๋าหันหน้ามานี่ลูก
เค้ก Frozen นี่ลูก เค้ก Frozen
มากหลาย มากหลายกินว่ะ ยากว่าสั่นวุ่นวายอยู่กับจัดเตรียมงานติ
ไปแล้วไม่เป่าแล้ว
เอาเค้กมาให้ทุกคนแล้ว
อ่ะ bye bye กัน bye bye ก่อน
ไม่มีจาน
bye bye มาม่าก่อน
ไม่ได้เตรียมจาน
จ้าจ๋า อร่อยไหมคะ
ความเห็นเบิดความเห็นเบิดสุคนอยู่
อร่อย
นี่อัน
yummy
กับแม่
กิน Frozen แล้วก็จะกินอันนาต่อ อันนี้มันจะเป็น white chocolate กินได้ อ่ะลูกอ่ะโปเชเอ้ยอันนา อันนา ว้าว ว้าวยังคะ เฮ้ย ว้าว นี่ไงอ่ะให้ยายดู ให้ตากับยายดู อันนี้คืออันนา เรียกอันนาก่อน อันนา ว้ายอันนาพอ อันนาคอขาด
อม อม
โอเค โฮม